สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในธรรม แปด ประการที่มีอุปการะมากนะคะเอ่อเป็นหลักธรรมจากพระไตรปิฎกค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าเหตุปัจจัย แปด อย่างเนี้ยค่ะ มันส่งเสริมการเกิดปัญญา แล้วก็การพัฒนาปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ยังไง โดยเฉพาะปัญญาในเบื้องต้นของพรหมจรรย์นะคะ
ครับผมใช่เลยครับทำแปดอย่างนี้เอ่อเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐาน หรือเป็นเหตุปัจจัยที่มันเกื้อกูลกันมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อให้ปัญญาที่ยังไม่มีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ หรือถ้ามีอยู่แล้วก็ก็ให้มันงอกเงยขึ้นไปอีกให้ไพบูลย์ให้สมบูรณ์ขึ้นครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ ข้อแรกๆนี่เหมือนจะเน้นเรื่องครูบาอาจารย์มากๆเลยนะคะ การมีกัลยาณมิตร การอยู่ใกล้ชิดท่าน แล้วก็เอ่อทัศนคติที่ถูกต้องต่อท่านด้วย อย่างเรื่องฮิริโอตัปปะ ความรักความเคารพ
ถูกต้องครับ ข้อหนึ่งก็คือการมีพระศาสดา หรือว่าเพื่อนพรหมจรรย์ท่านอื่น ที่เรายกให้เป็นครู แล้วเราก็เข้าไปอาศัยท่านอยู่ แล้วข้อสองก็คือการที่เรามีทั้งความละอายบาป เกรงกลัวบาป มีความรัก มีความเคารพ แล้วก็ความยำเกรงในท่านเหล่านั้น
อืม
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นเลย พอเรามีทัศนคติแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะกล้าเข้าไปสอบถามในข้อ สาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง จากข้อ หนึ่ง ข้อ สอง เรื่องครู มาสู่ข้อ สาม คือการเข้าไปสอบถาม
ใช่ครับ
ซึ่งท่านก็จะช่วยเปิดสิ่งที่ปิดอยู่ ทำให้เรื่องยากๆมันง่ายขึ้น หรือว่าแก้ข้อสงสัยต่างๆ ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นั่นคือประโยชน์โดยตรงเลยของการมีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็เข้าไปหาท่านด้วยความเคารพ ทีนี้พอผ่านเรื่องครู การถามไปแล้ว มาข้อ สี่ พูดถึงการหลีกเร้นทั้งกายทั้งใจ
ใช่ค่ะ ข้อนี้มันจะไปเชื่อมกับการพัฒนาปัญญายังไงคะ ดูเหมือนเป็นการสร้างเอ่อสภาวะที่เหมาะสมหรือเปล่าคะ
ครับ อืม ประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือการหลีกเร้นหรือวิเวกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกายวิเวกคือไปหาที่สงบสงบอยู่ หรือว่าจิตตวิเวกคือทำจิตให้สงบจากพวกนิวรณ์กิเลสต่างๆ เนี่ย มันเป็นการสร้างสร้างสเปซให้จิตได้พักนะครับ จากสิ่งรบกวนภายนอกภายใน พอมันสงบ มันก็จะมีกำลังพอที่จะพิจารณาธรรมได้ลึกซึ้งขึ้น
อ๋อ เหมือนเตรียมดินก่อนปลูกต้นไม้
ประมาณนั้นเลยครับ เคลียร์พื้นที่ทางความคิดก่อน
เข้าใจเลยค่ะ แล้วข้อ ห้า ล่ะคะ เรื่องการมีศีล การสำรวมในปาติโมกข์ศีลนี่คือพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ศีลในข้อ ห้า เนี่ยเป็นเหมือนเหมือนรั้วเลยครับ
รู้ว่า
ใช่ครับ รั้วป้องกันไม่ให้เราไปพลาดพลั้งทางกายทางวาจา ที่มันจะนำความเดือดร้อนใจมาให้ทีหลัง พอเรามีศีลดีแล้ว จิตมันก็ไม่ว้าวุ่นไม่กระสับกระส่าย มันมั่นคง ซึ่งสภาวะแบบนี้มันเอื้อมากๆต่อการพัฒนาสมาธิแล้วก็ปัญญาต่อไป
แล้วข้อ หก ก็ว่าด้วยการเป็นพหูสูตร คือได้ฟังธรรมะเยอะ ทรงจำได้ คล่องปากขึ้นใจ แล้วก็แทงตลอดด้วยทิฏฐิ อันนี้มันต่างจากการเป็นคนอ่านหนังสือเยอะเฉยๆยังไงคะ
ครับ คำว่าพหูสูตรในทางธรรมนี่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ นอกจากจะฟังมากจำได้แม่นใช้คล่องแล้วเนี่ย ยังต้องมีการไตร่ตรองด้วยใจ คือมนสานุเปกขิตา แล้วก็เข้าใจทะลุปรุโปร่งด้วยปัญญา คือทิฏฐิยาสุปฏิวิถาด้วย
อืม
คือไม่ใช่แค่จำได้เป๊ะๆ แต่ต้องเข้าใจความหมายในยะลึกๆของธรรมะนั้นจริง
อ๋อ คือต้องใคร่ครวญแล้วก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งด้วย ไม่ใช่แค่จำเฉยๆ
ๆ ถูกต้องครับ
ทีนี้พอมีความรู้ความเข้าใจจากข้อ หก แล้ว ข้อ เจ็ด ก็ตามมาด้วยเรื่องความเพียร คือการปรารภความเพียรละอกุศลทำกุศลให้เกิด อันนี้คือภาคปฏิบัติจริงจังแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ความรู้ความเข้าใจจากการเป็นพหูสูตรในข้อ หก เนี่ย มันจะยังไม่เกิดผลเต็มที่ถ้าขาดข้อ เจ็ด คือวิริยารัมภะ ความเพียรพยายามแบบต่อเนื่องไม่ย่อท้อเลย ในการฝึกตัวเอง ละสิ่งไม่ดีสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดในใจเรา
แสดงว่ารู้แล้วต้องลงมือทำจริง ๆ จังๆด้วย
แน่นอนครับผม
แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ แปด การมีสติสมบูรณ์ ระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดได้แม้นนานๆ การมีปัญญาเห็นความเกิดดับในอุปาทานขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ ข้อนี้ดูเหมือนจะเป็นยอดสุดของกระบวนการนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อ แปด เรื่องสติสัมปชัญญะ คือความระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นเครื่องมือกำกับจิตเลยครับ ให้มันอยู่กับความจริง ไม่ฟุ้งซ่านไป ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับปัญญา ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่แค่คิดคิดเอานะครับ แต่เป็นปัญญาที่เห็นแจ้ง เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ คือเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปของสภาวะธรรมทั้งหลาย โดยเฉพาะในขันธ์ห้าที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละครับ
อืม
พอเราเห็นความจริงแบบนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน มันก็จะค่อยๆคคลายลงคลายลง
โห พอฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ว่าทั้ง แปด อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องเดี่ยวๆเลยแต่เป็น
เป็นกระบวนการครับ
ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องเกื้อหนุนกัน ตั้งแต่หาความรู้ที่ถูกทาง มีครู ฟังธรรม แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อม ทั้งเรื่องความสงบศีล แล้วก็สะสมความรู้ความเข้าใจคือเป็นพหูสูตร แล้วก็ลงมือทำด้วยความเพียร
ครับผม
สุดท้ายก็คือใช้สติเป็นเครื่องมือ แล้วก็เกิดปัญญาเห็นความจริงในที่สุด
ถูกต้องครับ เป็นการเดินทางที่ครบวงจรเลย จากปัจจัยภายนอก สู่การฝึกฝนภายใน จนเกิดปัญญาเห็นแจ้ง เอ่อ มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากให้ผู้ฟังลองไปพิจารณากันดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ย เหตุปัจจัยข้อไหนใน แปด ข้อนี้ ที่เรารู้สึกว่า เออ เราต้องเน้นเป็นพิเศษนะ เพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตัวเองของเราในตอนนี้
อืม น่าคิดตามมากค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือ การลองฝึกสังเกตง่าย ๆ ครับ สังเกตความเกิดขึ้น ความดับไปของอารมณ์เรา ความคิดเรา หรือสิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ย การฝึกแบบเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจ หรือปัญญาในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ให้กลับไปทบทวนตัวเองได้ดีเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ